ฉลองครบรอบ 5 ทศวรรษ ณัฐ ยนตรรักษ์ในคอนเสิร์ตครั้งประวัติศาสตร์ 16 สิงหาคมนี้ ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย แถลงข่าวเตรียมจัดคอนเสิร์ตครั้งสำคัญกันค่ะ งานนี้ใครที่เป็นแฟนเพลงและชื่นชอบผลงานของณัฐ ยนตรรักษ์ต้องไม่พลาดกันค่ะ กับการฉลองครบรอบ 5 ทศวรรษบนเส้นทางเปียโนและนักประพันธ์ชั้นครู ในคอนเสิร์ต 50 Year ณัฐ ยนตรรักษ์ The Pianist จัดโดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยและบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน โดยคอนเสิร์ตนี้ค่ะจะนำเสนอบทเพลงชิ้นเอกของณัฐ ยนตรรักษ์โดยรายได้จากการจัดคอนเสิร์ตสมทบกองทุนส่งเสริมศิลปะร่วมสมัย โดยไฮไลท์ของการจัดงานแสดงในครั้งนี้คือบทเพลงถวายชัยคีตะมหาราชา เปียโนโซนาต้าบทแรกในประวัติศาสตร์ดนตรีคลาสสิกของประเทศไทยค่ะ ที่รวบรวมบทเพลงในรัชกาลต่างๆของราชวงศ์จักรี ไม่ว่าจะเป็นยุงทองและมหาจุฬาลงกรณ์ที่ประสบความสำเร็จมาแล้วกว่า 100 คอนเสิร์ตทั่วโลก และยังมีไฮไลท์ค่ะกับบทเพลงนวัตกรรมใหม่ลิเกโซนาต้าบุตรน้อยหลงหายค่ะ ที่ผสมผสานระหว่างเปียโนกับกลองตะโพนและเครื่องเคาะอีกหลากหลายชนิด โดยคอนเสิร์ต 50 ปีของณัฐ ยนตรรักษ์ค่ะ จะมีขึ้นในวันที่ 16 สิงหาคมนี้ ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย โดยคุณผู้ชมสามารถหาซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาค่ะ
คือในชีวิตของผมนี่มีโอกาสดีๆเยอะเลยนะครับ ที่ได้รับการสนับสนุนจาก ผู้มีพระคุณมากมายหลายท่านนะครับ เพราะฉะนั้นในสิ่งที่ดีๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยผมก็อยากจะส่งต่อนะครับ แล้วก็มีส่วนที่จะได้สนับสนุนกองทุนศิลปะร่วมสมัย เพื่อให้ศิลปินรุ่นน้องอีกหลาย ๆ คนที่ยังไม่มีโอกาสที่ดีอย่างที่ผมเคยได้รับเนี่ยเขาจะได้มีโอกาสดีๆ แล้วก็สร้างสรรค์งานศิลปะ ทุกแขนงเลยนะครับ ให้เป็นประโยชน์กับประเทศชาติของเราครับไฮไลท์มีตั้งแต่ต้นเลยนะครับ <laughs> คือตั้งแต่ต้นจะเป็นเพลงที่ผมแต่งเมื่อ 50 ปีที่แล้ว แล้วก็เมื่อ 30 ปีที่แล้ว แล้วก็เมื่อ 6 ปีที่แล้วนะครับ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยแต่งเพลงซึ่งเป็นเปียโนกับเครื่องเคาะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นนวัตกรรมค่อนข้างจะใหม่เลยนะครับ แล้วยังมีการ รำประกอบด้วย โดยใช้ดนตรีของลิเก อันนี้จะเป็นไฮไลท์สำคัญ ซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักและการให้อภัย ผมว่าอันนี้จะทำให้ จรรโลง ให้ความสุนทรีแล้วก็ให้กำลังใจกับทุกคนด้วยนะครับ ว่าความรักนี้มีพลังอันยิ่งใหญ่ นานๆทีนะครับที่เราจะมีดนตรีเปียโนเดี่ยวเนี่ยซึ่งสามารถจะตรึงผู้ฟังได้นะครับ ผมก็อยากเชิญชวนผู้คนที่รักเสียงเปียโน รักเสียงร้อง รักเสียงรำทั้งหลายแหละที่เราจะเกิดขึ้นในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับ เชิญชวนมาชม คิดว่าจะได้รับความบันเทิง ได้รับความสุขจากเสียงดนตรีครับ วันที่ 16 สิงหาคม ณ ศูนย์วัฒนธรรมหอประชุมใหญ่นะครับ 19 นาฬิกา แล้วก็ซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลยครับ